เผือกนึ่งอร่อยทำง่ายนะคะ จะเป็นแบบว่าของทานเล่นหรือประมาณประมาณขนมจีบอะตัวเอง วันนี้เราก็มีเกี๊ยวเหลือใช่ไหมแล้วก็เป็นห่อเป็นไส้เผือกไปเลย เราจะใช้เผือกดิบนะคะ เอามาขูดเป็นเส้นๆแบบนี้เลย หกร้อยห้าสิบ กรัม ขูดจนหมดเลยนะคะ ทีนี้กุ้งแห้ง หนึ่งร้อย กรัม หรือ หนึ่งขีด เอาไปล้างแช่น้ำให้มันนุ่มๆก่อน แล้วก็เอามาปั่นเลยนะคะ พักไว้ก่อน ทีนี้พอเราขูดเสร็จปุ๊บนะ ใช้หมูสับ สองร้อย กรัม กุ้งแห้งที่เราไปปั่นไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว สาม ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่ง ช้อนชา พริกไทยป่น หนึ่ง ช้อนชา คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะตัวเองใช้มือนวดๆให้เข้ากันเลย เข้ากันแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราจะใส่แป้งมันไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม เพื่อ เป็นตัวผสานนะคะ เราเอาเวลาเอามาปั้นเป็นก้อนๆเนี่ย มันจะได้ติดกันดีค่ะ พอแป้งคลุกเคล้าได้กันดีนะตัวเองเราก็ปั้นเป็นก้อนตามตามชอบเลยจะเล็กใหญ่แค่ไหนนะคะ ใบตองทาน้ำมันก่อนนะตัวเอง แล้วก็ฉีกให้เขาเป็นรูๆด้วย เพราะว่าไอ้น้ำจะได้ขึ้นมาทั่วถึงนะคะ แล้ววันนี้เรามีแผ่นเกี๊ยวเหลือตัวเอง เราก็ทำลองทำเป็นขนมจีบไส้ไส้เผือกกันนะคะ ก็ลองทำดูนะ เป็นแบบว่าขนมไส้เค็มอะไรประมาณอย่างเงี้ยตัวเอง เตรียมไปตั้งหม้อซึ้งเลยนะคะ นึ่งไฟกลางประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ พอครบเวลา ยี่สิบ นาทีนะ ขนมเขาออกมาสวยงามแบบนี้ตัวเอง อย่าลืมนะคะ ทาน้ำมันเจียวหอมด้วย เขาจะได้ไม่ติดกันนะคะ ทั้งที่เป็นขนมจีบและที่เป็นก้อนเผือกค่ะ ทาน้ำมันกันเลยนะ ตัวเองวันนี้ไม่มีแปรงนะคะ เลยใช้ช้อนตักน้ำมันมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน มันจะได้ขนมไม่ติดกันนะคะ ทีนี้เรามาทำส่วนของน้ำจิ้มรสเด็ดกันค่ะ เราจะใช้นะคะ น้ำตาลทราย หกสิบ กรัม น้ำตาลมะพร้าว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หรือ ยี่สิบห้า กรัมนะคะ พริกจินดาเขียวแดง ห้า เม็ด หั่นเป็นแบบนี้เลยนะคะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำส้มสายชู หกสิบ กรัม ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ สาม ช้อนโต๊ะ เอาไปตั้งไฟกลางค่อนอ่อนนะ คนตลอดเวลาจนกระทั่งน้ำตาลเดือดแบบนี้ค่ะตัวเอง ปิดเตาพักไว้ได้เลย ทีนี้เรามาจัดจานพร้อมหม่ำกันได้แล้วค่ะ ขอบอกเลยว่ารสชาติของเผือกนะ มันเค็มๆ จิ้มกับน้ำจิ้ม คือมันอร่อยลงตัวมาก เผือกก็คือหนึบหนึบอะตัวเอง หนึบหนึบ เหมือนได้กินขนมจีบ รสเผือก ขนมจีบไส้เผือกอะไรประมาณนั้น ลองทำกันดูนะจ๊ะตัวเอง